สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับ ลุงซานต้าคริสเนี่ยนะครับ ก็พานะครับหลานๆเด็กๆรวมถึงพี่ๆนะอาทุกท่านเนี่ยนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับก็คือ the atmosphere of Christmas เนี่ยนะครับ ที่นี่เลยนะฮะดูสิครับแสงสีเสียงเต็มหมดเลยนะครับเพราะนี่ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง It's the festive month of December นั่นเองครับ ซึ่ง festive month เดือนแห่งการเฉลิมฉลองก็จะต้องมี festival เทศกาลต่างๆ มีแสงสีเสียงต่างๆ อย่างเช่นที่หน้า Central World แห่งนี้กันเลยนะครับ
โอ้โหคิดช่วยด้วยคิด help me help me
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ซานตาคลอสทำไมดูหน้าตาเดือดร้อนอย่างนี้ล่ะฮะ
โอ้ยที่บ้านน้ำท่วม
เฮ้ย Oh my god ที่บ้านซานตาคลอสน้ำท่วมแล้วก็หมายความว่า the North Pole is flooded
อุ้ยก็บอกแล้วไงหนองโพไม่ได้ท่วมบ้านซานตาคลอสอะน้ำท่วม
โอ้โหผมไม่ได้หมายถึงหนองโพฮะ ผมหมายถึง
เอา
the North Pole ก็คือขั้วโลกเหนือเนี่ย the North Pole is flooded ขั้วโลกเหนือนั้นน้ำท่วมแล้วเหรอครับคุณผู้ชม
โอ้
โอ้โห อย่างนี้
บ้านซานตาคลอสไม่ได้อยู่ขั้วโลกเหนือ
เอาละเอ้า แล้วบ้านซานตาคลอสอยู่ไหนล่ะฮะ
อยู่เหนือกรุงเทพนี่แหละ
เฮ้ย แหม ตลกแล้วก็เนี่ย you're funny จะทำเป็น in trend เลยฮะ ไม่จริงหรอกครับ
อ้าว
นี่ก็คือ Saint Nicholas นะครับ เป็นนักบุญที่ชื่อ Nicholas คือ Santa Claus นะครับ ก็ต้องอยู่ North Pole อยู่แล้วครับ
โอ้โห
น้ำสรุปน้ำท่วมนะฮะเดี๋ยวเรามาลองถามกันนะฮะแล้ว
อ้าว
Santa Claus ครับ how did you come มายังไงอ่ะ Where is your sleigh and the reindeer รถเลื่อนนะครับ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยไม่มีเล่นดีลงเดียเดียแล้วไม่มี
sleigh อะ sleigh อะ
โอ้ไม่มีเหมือนกัน
รถเลื่อนอ่ะเอ้ยแล้วคุณมาไงฮะซานตาคลอสมาไง
โอ้
ฮะ
I came by boat
You came by boat
เย้
นั่งเรือมา
ใช่
เฮ้ยนั่งเรือมาทำไมอ่ะ
เอ้าก็น้ำมันท่วมก็ต้องนั่งเรือมา โอ้โห
ยังไม่เลิกมุกน้ำท่วมนะครับซานตาคลอสมีแล้วก็เรามาเช็คกันต่อนะครับ
โอ้
โอ้ซานตาคลอส is this your sack your sack
โอ้จะบ้าเหรอซานตาคลอสเป็นแมนจะใส่ชุดแสกได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยผมไม่ได้หมายถึงชุดแสกอย่างนั้น นี่ชุดเดรสสิครับซานตาคลอสหัดดูคริสเดลิเวอรี่บ้าง sack มันหมายถึง is this your sack ก็คือนี่คือกระสอบของซานตาคลอสใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ใช่กระสอบ
เอามันคืออะไรล่ะครับ
ถุงยังชีพ
ถุงยังชีพโอ้โห in trend อีกแล้วนะครับซานตาคลอสนั้นแทนที่จะมาแจกของขวัญกันในกระสอบ จะเอาของมาแจกเป็นถุงยังชีพ โอ
โอ้ยไม่ใช้่
เอาแล้วมันยังไงล่ะฮะ
รับของเข้ามาอีกทีหนึ่ง
เอาซานตาคลอสรับถุงยังชีพมา
ใช่ สิ
This is your supply bag
ใช่ต้องสะพายทั้งแบกมานี่แหละหนักหนัก
โอ้โห ไม่ใช่ครับ supply bag ก็ถุงยังชีพนี่แหละฮะ
อ๋อเหรอ
แสดงว่าซานตาคลอสเนี่ยบ้านน้ำท่วมจริงๆ
ใช่
แล้วก็ใส่ rubber boots ก็คือบูทแบบนี้เนี่ยนะฮะ
โอ้โห แล้วเนี่ยแล้วเด็กๆจะเอาของขวัญที่ไหนล่ะ
โอ้โห เอาทำไมล่ะฮะ ตอนนี้ของขวัญน้ำท่วมหมดเลยเหรอครับ
โอ้โหนั่นน่ะสิเป็นปัญหาอยู่เนี่ยไม่รู้จะเอาที่ไหนให้เด็กๆเดินคริสต์มาสปีนี้เลยอ่ะ
ของโอ้ยเอาไม่เป็นไรครับซานตาคลอสมาถูกที่แล้วครับ You came to the right place วันนี้เราอยู่ที่หน้า Central World เนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมีตัวช่วยเป็นทางออกเป็น solution ให้กับซานตาคลอสแล้วกันนะฮะทางออกให้ เดี๋ยวจะพาไป Central World ชั้น 6 the sixth floor of Central World โอเคไหมฮะ
ไม่ไป
เอาทำไมอ่ะ
ไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้พาไปโรงเรียนผม ผมจะพาไปในที่ดินแดนแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่รับรองครับว่าซานตาคลอสนั้นจะหาทางออกให้กับเด็กๆ ทั่วประเทศไทยได้อย่างแน่นอนครับผม
โอ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวไปดูกันฮะ แต่ตอนนี้ครับซานตาคลอสครับ
อะไรอ่ะ
ผมว่านะครับเรารีบออกไปจากที่นี่อย่างด่วนๆเลยดีกว่าไหมครับ
ทำไมเขาจะเอาของขวัญเหรอ
ไม่ครับเพราะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่หน้าเซนแล้วเราก็ใส่ชุดแดงแบบนี้เนี่ยเขาก็นึกว่าเรามาแรลลี่กันเลยสิครับ
โอ้เขาคิดว่าจะมาแข่งรถแรลลี่เหรอ
โอ้ยแรลลี่ก็ชุมนุมแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ยเหรอ
ไปก่อนนะครับพี่น้องครับ
ไป
ซานตาคลอส
อะไรอ่ะ
นี่ไง Toys R Us
โอ้ทอยอาร์โอ้โห
โอ้โห เด็กชอบแน่นอน The kids will like it for sure เขาก็เรียกว่า
โอ้
a toy shop toy shop ก็คือร้านขายของเล่นไง
ทอยชอบ เจอแล้วนี่ไง
โอ้อะไรอะ
เล่นของ
เฮ้ยของเล่น ลุงซานต้าครับ รู้ไหมครับว่าที่ shelf หรือที่ชั้นวางของตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือ Toys R Us Top 10 Toys ของเล่นที่ติดอันดับ
โอ้
Top 10 ที่นี่เลยนะฮะ
โห
นี่เลยครับดูเลยครับเต็มเลยฮะ
จริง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  โอ้นี่ไงนี่ไง
อะไรฮะ
robot
robot อะไรฮะ
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ robot โอ้ยซานตาคลอสรู้จัก
หุ่นยนต์
robot ด้วยแต่ที่จริงซานตาคลอสเดี๋ยวก่อนนะฮะ ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นหุ่นยนต์เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ robot ฮะเป็นตัวใหญ่ๆ robot แต่อย่างเช่นพวกตัว Transformer แบบนี้เนี่ยนะฮะมันจะมาจากหนังแอคชั่นใช่ไหมฮะ
โอ
เขาเรีย้กว่าตุ๊กตุ่นไงภาษาไทย
ตุ๊กตุน
ตุ๊กตุ่นภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า action figures ครับผม
อ๋อ
action figures
action figure
มันมาจากหนังแอคชั่นไงใช่ไหมฮะเด็กผู้ชายสมัยนี้ชอบเล่น
อ๋อเหรอ
action figures ตุ๊กตุ่นมากเลยนะครับ
โอ้ไม่จริงไม่จริงไม่จริงขอเถียง
เอายังไง ยังไงล่ะครับ
โอ้เด็กผู้ชายสมัยนี้ชอบเล่น doll
ฮะ
ตุ๊กตา
อ๋อ doll ตุ๊กตายังไงล่ะครับซานต้า
ตุ๊กตา นี่ไงโอ้ เจอแล้วตายแล้วเฮ้ยโอ้อยู่นี่เองตุ๊กตา doll เนี่ยโอ้
อ๋อ ตุ๊กตา doll อย่างนี้เลยนะฮะโอ้ยทานโทษนะฮะ
ย
นี่ซานต้าหรือแซนตี้ครับ
เฮ้ยแสนเตีย
โอ้ยถ้างั้นต้องไปเปลี่ยนชื่อจากเซนต์นิโคลัสเป็นเซนต์นิโคล่านะฮะ
เอ้
โอ้ย
ยจะไปเปลี่ยนอยู่พอดี
ลุงซานต้าเนี่ยชอบเล่นตุ๊กตุ๊ดด้วย
เฮ้ยบ้าตุ๊กตา
โอ้ยตุ๊กตาเออ
บ้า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 
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ยหามานานหามานานเฮ้ยไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวทอยอาร์
โอ้ยสวยจังเลยชอบอ่ะ
โอ้โห เด็กคงชอบเด็กคงชอบโอ้โหเด็กชอบเด็กชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงซานต้าทำอะไรครับ What are you doing ทำอะไรครับเนี่ย
อ้าวก็เอาของไปให้เด็กสิเด็กชอบ toy เด็กชอบของเล่นไง
โอ้ยโทษนะฮะคือเอาของเล่นใส่กระสอบแบบนี้เนี่ยนะครับเขาก็หาว่าจิกของในร้าน shoplifting หรอครับผม
เอา
shoplifting เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีสำหรับเด็กๆครับผม
อายา
อุ้ยถ้าจะซื้อของขวัญเนี่ยนะครับ นี่เลยฮะ ต้องรถเข็นนี่ trolley a trolley นั่นเองครับ
โอ้ทอรี่เร็วเลย
ไม่ไม่ซานตาคลอสเอาของไว้นี่กับนี่ฮะรถเข็นแล้วครับ
เอาวางนี่นะ
โอ้แล้วครับคริสต์มาสจะมาถึงแล้วครับ
โอ้ยจะทันไหมเนี่ย โอ้ซันตาคลอสนะซันตาคลอส หมดแล้วอ่ะ ไปฮะไปฮะไปซื้อเลยฮะ
โอ้โ
โอ้แหมเด็กๆต้องดีใจแน่ๆเลยนะครับ
หใช่
The kids must be happy ครับผม
ใช่ เย้
Yeah เอาละครับแต่ซานตาคลอสครับ เพื่อให้เด็กเซอร์ไพรส์เนี่ยนะฮะ we have to wrap them ครับผม เร็วครับ wrap them
อะไรนะ
wrap ไง wrap ไง เร็ว
โอ้โห
yeah ใช่
ได้
ใช่เลยครับ
โยโย Jingle bell Jingle bell Jingle bell all the way Jingle bell Jingle bell
ทุย
โอ้ย
โอ้ยทำอะไรครับเนี่ย
อะไร อ๋อก็ให้แรปไงก็แรปอยู่นี่ไง Jingle bell นี่ผมเพิ่งแต่งสดๆเลยเนี่ย
โอ้โห ผมไม่ได้หมายถึงแรป RAP ให้มาร้องเพลงแรปผมหมายถึง WRAP ก็คือห่อไง wrap the presents ห่อของขวัญไง
อ้าว
แค่นี้ก็ไม่รู้อ่ะนี่ซานตาคลอสจริงไหมเนี่ย
ไม่จริง
อ้าวแต่งชุดซานต้าทำไม
อ้าวก็มารับจ็อบโบกเรียกลูกค้าอยู่หน้าร้านนี่ไง
หน้าร้านนี่นะ
ก็นี่ไง
อ๋อนี่แสดงว่าเป็นซานต้าปลอม you're a fake Santa Claus
อ๋อก็ใช่สิโอ้โหเร็วๆเถอะนะ
โอ้ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปรับจ็อบต่อ
รับจ็อบอะไร
ใส่ชุดเสือโบกธงไง
หน้าร้านของเล่น
โอ้ยหน้าปั๊มนี่แหละ
โอ้โหหน้าโง่เอ้ย
อ้าว
ขอขอบคุณเมืองของเล่น Toys R Us นะครับ